สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็จะมาทำข้าวอบเผือกเจนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ แหม่มก็จะผัดนี่นะคะ เผือกแครอทแล้วก็ เห็ดหอม เผือกแครอทเห็ดหอมนะคะ ผัดไป ค่ะแล้วแหม่มก็จะใส่ผักเม็ดๆแบบนี้เพิ่มนะคะ เป็นเม็ดถั่วนะคะ เม็ดข้าวโพด อยากให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็ผัดไป ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองเจนะคะ ใส่ไปซอสถั่วเหลืองเจ ใส่ธัญพืชนะคะ เพิ่มไปนิดหน่อยสะดวกดี โอเค แล้วเราก็นำผักที่เราผัดนะคะ มาใส่เลย ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็เติม อันนี้เป็นน้ำแช่เห็ดหอมนะคะ น้ำแช่เห็ดหอมใส่ไป น้ำแรกเห็ดหอมล้างออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็น้ำสองนะคะ ใช้ใส่อาหารได้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่ หม้อหุงข้าวนะคะ หุงกัน ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวอบเผือกเจของเรานะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีทำไม่ยากเนาะ ลองไปทำดูกันค่ะ